ครับนี่ก็อีกจุดหนึ่งครับไอ้ก่อนทางขึ้นเขาครับยาว3กิโลใส่เวลา5นาทีเพิ่นป้ายบอกนะครับเนาะ รถทุกคันใช้เกียร์ต่ำนะครับบริเวณนี้ก็คือศาล เจ้าพ่อไก่เถื่อนนะครับเนาะฝั่งขวามือผมเองครับนี่ครับนะโค้งนี่โค้งอันตรายนะครับหลายคนหลุดโค้งหลายคันนะครับนะช่วงนี้เวลาทางขึ้นเขานี่ชันมากเลยพี่น้อง ช่วงบริเวณฝนตกช่วงฝนตกโอ้โหคราบน้ำมันขึ้นมาหลายจังไดก็พี่น้องระมัดระวังกันจักหน่อยนะครับเด้อช่วงฝนตกครับนะ แต่ว่าก็บ่เป็นแต่ว่าฝนตกหรอก อันตรายทุกช่วงนะครับเนาะจังไดขอพี่น้องระมัดระวังกันก็แล้วกันนะครับเนาะเขาช่องตะโกบ่ง่ายอย่างที่คิดครับดูร่องรอยครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดนะครับเนาะ จังไดก็ฝากแจ้งเตือนพี่น้องแล้วกันครับช่วงมาถึงนี่แล้วก็บริเวณนี้ก็คือ โค้ง น้ำตกผาแดงหรือโค้งพังกำไรนะครับเนาะโค้งตรงนี้แคบมากนะครับนะพยายาม ห้ามแซงนะครับเนาะร่องถนนลึกข้างขวามือครับนะหลายคนแซงตรงนี้ครับแล้วก็ตกลงไปหันนะครับนะเยอะด้วยครับเยอะหลายเคสด้วยนะครับนะยังไงขอฝากแจ้งเตือนพี่น้องแล้วกันครับนะทาง ขึ้นเขาช่วงนี้ชันลาดยาวนะครับเนาะยังไงก็ระมัดระวังกันครับ เขาช่องตะโกอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับผมทางหลวงหมายเลข348